ไว้โหลสวัสดีผมเป็นไมโครเวฟแมนผู้ต่อกันเลือดมี เลือดโลกนี้ตันหาฮะ ข้าจะมายึดคอนโลกไปนี่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เสิร์ฟพิซซ่านี่ ระเบิดตูมเล็บของโคก็ขาด อาจารย์ อ่า แล้วเราก็เออนั่นแหละ โอเค เราก็ นั่นนะนี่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 เราเดินแบบ ช้าสุดแล้ว แต่ เราเป็น ไมโครเวฟนะไมโครเวฟถามว่าผมได้มาจากไหนได้จากร้านค้าเลยแฟมิลี่ แฟมิลี่ทำไมสุดอาจารย์ตูมไม่ลดไม่ระเบิดได้ไงวะแล้วไม่พังเลยเฮ้ย ขนาดโดนระเบิดไปแล้วยังไม่พังเหรอ งั้นก็ต้องเจอแรงตบไมโครเวฟตูมโหดขนาดนี้ นี่แน่นี่โอ้ อย่าไปเลยไมโครเวฟกิ้ง ไปกระโดด เราก็จะขึ้นไปบนนั้นให้ได้ไอเฟิล เป้า เรื่อยเรื่อยเรื่อย เรื่อยครับพี่เรื่อย ตัวนี้เป็นตัวที่กระโดดสูงมากๆโอ้บนนั้นเห็นแล้วถึง ไม่ถึงอย่า Oh no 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 ไม่ถึงงั้นเหรอ โอ้ ทางนี้ดีอาจารย์มาตามก็จะได้จะตกอาจารย์อ่ะอู้ เย่ ขึ้นไปบนนั้นโอเคไป เอาเอา อ่าเอาปีนไม่ได้เหรอไม่มีแขนโอ้มีขาแล้วจ้ะ ไม่มีแขนแต่มีขา ขาเอาไว้เดินนี่ ส่วนหัว ส่วนหัวเอาไว้นี้โอ้มีเสียงแบะด้วยเสียงมันจะรบกวนกันไป โนมีซิ นี้มาหน่อยโอเคได้ละแค่นี้แหละ Let's do this อืมโอ้ยค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันตกนะจ๊ะนักเรียน นี่อ่าไมโครเวฟมาแล้วผู้กอบกู้โลก คนเศร้าวิธีการทำให้คนเศร้าหายเศร้านี่แน่ ฆ่าตัวตายครับ ฆ่าตัวตายวิธีง่ายๆ มันมันเลียเหรอเนี่ย ลิ้นมันอยู่ด้านหลังนะ มันต้องใช้ด้านหลังเลีย โอ้ไม่สมจริง แต่แดดอาจาร อะตูมหัวแตก อะตา อะทึงหัวอะทึงหัว อืออาจารย์อูนินอายผู้จุวนินจา อายผู้จุว โอ้วิธีการปาดแบบนี้ง่ายๆตึงตึงเอาทำไมเอาเอาสะดุดโอ้ย ตึงตึงเอาจ้าตึงตึง ตึงตึง เออโอ้โอ้ลูบอดี้ ไอ้พวกนี้ไม่เต้นกันละเต้นสิอะตอะตุอะตุท่าเต้นคนกระจอกโอ้โหดู เป็นไงโอ้โหถ้าเต้นเจสตินบีเบอร์โอ้โหอาจารย์ จัสตินบีเบอร์อาจารย์โอ้โหเป็นไงสะบัดไข่ท่าสะบัด ท่าสะบัดไข่ โอ้ อันนี้ท่าสะบัดขานะครับไม่ใช่ท่าสะบัดไข่โอ้โห อืมดูสิโอ้ดูท่าเท่ไหมล่ะครับเนี่ยดูถ้าตอนไม่มีใครอยากจะมอง ได้ได้ไม่มีใครมองมึงหรอก โอ้ยเล่นเกมเล่นเกมดีกว่านะคน อ่ะ ไม่ได้เล่นเลย เอาเลยนะไม่ได้ได้กดเลย อะไร ไม่เห็นโดนเลยโอ้เกม เกมเลยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยช่วยกันทำเลยนะครับน้าไม่ทำค่ะ ร้านร้านเหรอนี่ไว้ใจแพ้ตัวนี้ไม่ได้ แพ้อะไรฉันเป็นไมโครเวฟไม่แน่แพ้อะไรของมึง ครับ โอ้ประท้วงลุงลุงตู่ลาออกลุงตู่ลาออกลุงตู่ลาออกมันอันนี้กูมันก็ ให้ ลุงตู่ลาออกสิลุงตู่ลาออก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  เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไปประยุทธ์ไม่ได้ผมขอโทษครับประยุทธ์ โอ้ นี่เราประยุทธ์จะฆ่าเรา ประยุทธ์ไม่ดูเด็กกระโปรงอย่างฉันเล่นหรอกนี่เพราะฉันเป็นฮีโร่ย่า ไม่ถึงอ่ะ แต่ ไมโครเวฟก็มี ใจอยู่ด้านในเหมือนกันนะเชียว นี่กินคนได้ดูนะ เง ยำยำยำระเบิดตูวะ เออโอเคฮีโร่ผู้กอบกู้โลกแต่กอบกู้อะไรเนี่ย ไปซื้ออะไรกิน อ๋อขอจีจริงๆว้าวร้านโอ้ มาหาครับ โอ้ขอเรา ผมขอเหมาทุกหลังทั้งร้านเลยได้ไหมครับ เหมาร้านนี้ด้วยครับ ท่านเหมาร้านเลยเหรอ ไม่ได้ นี่ อู้พิซซ่าน่ากินจังเลยเอาได้เอาได้อ่ะเอาได้จริงอ่ะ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 เฮ้ยไม่ใช่ฉันยังไม่บอกเลยว่าเอาได้หรือเปล่า ไม่บอกตั้งแต่แรกเร็ว โอ้ยไม่นะร้านฉันเละขี้เลย โอ้โหเป็นขยะเลยแฮะ อ่ะเอาไป เอ้ยไม่พอ ไม่พออีก เออได้แล้วแค่นี้แหละ พอได้ เฮ้ยอย่าเพิ่งไม่นะฉันยังไม่ทันได้บอกเลย นี่เอาไป นี่พิซซ่าปลอบใจ นี่อ่ะ โอเคทำได้เอ้ยยังไม่ทันไม่เก่งจังเฮ้ยดีนะเฮ้ยน่ารำคาญ โอ้ย อะไรเนี่ยฮะจะขายใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยน้ำมันเนี่ยอุ้ยบอกเป็นชาติแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยนี่เอาพิซซ่าไปกินสะดุดพิซซ่า อร่อยไหม กระโดดเฮ้ยเละละละโอ้ละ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  ไมโครเวฟยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจารย์ท่าสวยมากตะกี้ จะอัตตูมบลูไมโครเวฟมีชีวิตเกมมิ่ง เฮ้อตื่น อาจารย์ โอ้โอ้ ช่วยจะติดอยู่บนต้นไม้ ช่วยโอ้มันไม่เห็นอะไรเลยอ้าโตครับ โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นแรงใจด้วยนะครับโอเคบ๊ายบายเอาพิซซ่า พิซซ่า one one like please อะไรนะ one like two pizza yes one like two pizza พิซซ่านี่นี่เด้นี่ ไม่มันตกครับ มันชิ้นเองอันนี้เลย เออโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆอ่ะ <laughs> โอเคแค่นี้แหละนะ